สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทาน ลูกเสาวรสผ่าซีกกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ลูกเสาวรสผ่าซีกของเราวันนี้นะคะ สวยแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ เราก็ใช้ริบบิ้น2สีนะคะในการพับ ส่วนด้านหลังเราสามารถใส่เหรียญได้ค่ะ โดยใส่เข้าไปในช่องนี้นะคะ แล้วบิดเหรียญลงไปข้างล่าง สามารถทำตัวเปล่าเอาไว้ได้เลยค่ะ ริบบิ้นที่ทำตัวของเนื้อเสาวรสวันนี้เราใช้สีเหลืองนะคะ ลายจุดสีขาวเบอร์ 2 จำนวน4เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 23 นิ้วนะคะ ส่วนตัวเปลือกของเขาเราใช้ริบบิ้นกากเพชรใส่สีม่วงค่ะ เบอร์ 2 จำนวน 8 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 5 นิ้ว ด้านหนึ่งเราจะแปะเทปกาว 2 หน้าเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับลูกเสาวรสผ่าซีกกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน จากนั้นนะคะ เราจะใช้ส่วนที่ไม่มีลายค่ะ ตรงนี้หงายมานะคะ แล้วก็พับทบมาอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้นะคะจะมีความยาวกว่ากัน 3 เซนติเมตรค่ะ เราก็จะพับครึ่งตรงกลางนี้นะคะ ริบบิ้นของเราก็จะมีด้านหนึ่งสั้นแล้วก็ด้านหนึ่งยาวค่ะ เราจะหันด้านยาวตรงนี้นะคะ ออกด้านนอกค่ะ แล้วก็จะเริ่มพับฐาน4กัน โดยหยิบริบบิ้นออกมา2เส้นนะคะ ใช้เส้นที่2ค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่3นะคะ เราจะคล้องข้างล่างเส้นที่2กันค่ะ นี่นะคะ คล้องแบบนี้ เส้นที่4ค่ะ เราจะนำมาลอดช่องนะคะ เส้นที่1 โดยจะลอดทางซ้ายมือ แล้วกางริบบิ้นออกแบบนี้ค่ะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐาน8กันค่ะ โดยจะใช้ริบบิ้นทางข้างล่างนะคะ 1 เส้น วางพาดเฉียงไปทางขวามือบนแบบนี้ค่ะ เส้นขวามือเราจะพาดเฉียงไปทางซ้ายมือบน เส้นข้างบนนะคะจะพาดเฉียงมาทางซ้ายมือล่างค่ะและเส้นซ้ายมือ เราจะมาลอดช่องข้างล่างนะคะเป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ ทีนี้ก็ดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะแล้วก็บีบคนทั้ง4ด้าน พอได้แบบนี้แล้ว เราก็จะมาหยิบริบบิ้นกันค่ะ นี่เป็นเส้นที่1นะคะ ต่อไปค่ะเส้นที่2เราจะวางทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2และเส้นที่4ค่ะทับเส้นที่3เราจะหยิบอยู่4เส้นนะคะแล้วเราก็จะช้อนริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะปล่อยริบบิ้นข้างบนนะคะเส้นในสุด วางลงค่ะ แล้วเราก็จะหยิบเส้นที่ฐานนะคะคือเส้นนี้ขึ้นมาวางไว้แทนที่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเราก็จะหยิบเส้นในสุดลงมาแล้วหยิบริบบิ้นที่ฐานขึ้นมาวางไว้จะทำแบบนี้วนไปค่ะจนกว่าริบบิ้นข้างล่างจะหมด ทีนี้นะคะเราก็จะหยิบริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่อยู่ข้างล่างค่ะขึ้นมาวางไว้ ข้างล่างก็จะไม่มีริบบิ้นให้หยิบแล้วนะคะแต่เดี๋ยวเราจะปล่อยริบบิ้นเส้นที่4ลงไปค่ะให้ถือไว้แค่3เส้น จากนั้นเดี๋ยวหันมาด้านนี้นะคะด้านนี้จะเป็นช่องๆนะคะเราจะดึงริบบิ้นที่เป็นช่องแรกขึ้นมาค่ะ เราจะหยิบขึ้นมา3ช่องนะคะเท่ากับที่เราถือริบบิ้นเอาไว้จะใช้ริบบิ้นเส้นในสุดค่ะเส้นแรก ลอดไปที่ช่องแรกค่ะ เส้นที่2ตามมาเข้าช่องแรกค่ะแล้วออกในช่องที่2เส้นที่3ค่ะเข้าช่องแรกนะคะแล้วออกในช่องที่3จากนั้นเดี๋ยวเราจะดึงริบบิ้นกันค่ะ เราจะดึงให้กระชับเส้นไหนที่พลิกนะคะก็ให้พลิกให้ถูกทางนะคะ แบบนี้เลยจะเป็นรูปทรงกลมแบบนี้ แล้วเราก็จะพลิกมาฝั่งนี้กันค่ะเพื่อทำการหยิบริบบิ้นนะคะจะหยิบขึ้นมา1เส้น เราจะเลือกเส้นนี้นะคะแล้วก็นับไปทางซ้ายมือ1 2 3เราจะข้าม3เส้นค่ะ แล้วก็วางพาดเก็บปลายไว้ด้านหลังนะคะเหมือนเดิมค่ะหยิบขึ้นมา1เส้นข้าม3เส้นแล้วก็พาดริบบิ้นค่ะ เหมือนเดิมค่ะหยิบ1เส้นพาด3เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นค่ะ ตอนนี้เราก็เหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน3เส้นแล้วเดี๋ยวเราจะนำมาใส่ในช่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่องถัดไปที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายเราจะใช้เส้นนี้ค่ะเป็นเส้นแรก ลอดเข้าไปที่ช่องแรกนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นถัดมาเส้นที่2เข้าช่องแรกเหมือนเดิมค่ะ แล้วไปออกในช่องที่2เส้นที่3นะคะ เข้าช่องแรกค่ะ แล้วไปออกในช่องที่3ทีนี้ให้ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องนะคะ ไม่ไปซ้อนกัน แล้วก็พลิกกลับมาฝั่งนี้ค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครจะใส่เหรียญนะคะ สามารถใส่ไปตามช่องและบิดลงไปค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นนะคะ โดยดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้เรามาเก็บริบบิ้นกันค่ะ โดยใช้ริบบิ้นนะคะ สอดไปตามแนวของเขาและออกในช่องที่3แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปทางขวามือ ทำให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ พอครบทั้ง8เส้นแล้วทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ พอกระชับสวยงามแล้ว ก็จะพลิกมาฝั่งนี้นะคะ พอพลิกมาก็จะเก็บริบบิ้นอีกหนึ่งรอบค่ะ โดยเก็บตามแนวของเขาและออกในช่องที่3แบบนี้ คราวนี้เราจะทำทางซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้ครบทั้ง8เส้น พอครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ทีนี้ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ได้ตัวเนื้อของเสาวรสกันแล้วค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาแปะเปลือกกันนะคะ โดยใช้ ริบบิ้น สีม่วงนะคะ ข้างหนึ่งเราจะแปะเทปกาวสองหน้าเอาไว้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราจะตัดเป็นเฉียงๆนะคะ เราจะหันทางด้าน รูนะคะ ให้ดูนะคะ ตรงที่เป็นรูค่ะ จะสอดทางนี้ ก็สอดเข้าไปเลยค่ะตามแนวนะคะ แล้วออกในช่องที่3ค่ะ แล้วตรงนี้ก็ให้เหลือไว้ประมาณหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็แกะเทปกาวสองหน้า แล้วก็ทำในช่องถัดไปค่ะ แล้วให้เหลือไว้ประมาณหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ พอทำเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าจะใส่ริบบิ้นได้ง่ายค่ะ ทีนี้มาเริ่มต้นทำเปลือกค่ะ เปลือกเราจะพับในลักษณะแบบนี้นะคะ เราทำให้ดูก่อนค่ะ แต่เวลาทำจริงๆ เราจะข้าม1เส้นค่ะ แบบนี้เลย ข้ามเส้นหนึ่งข้างหน้า และพับแบบเมื่อกี้ที่เราทำค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นตรงปลาย เราก็จะมาสอด เก็บอย่างนี้ค่ะ แล้วออกในช่องที่3นะคะ เวลาทำตรงนี้ก็ให้ พยายามจับ ตรงกลีบ คือไม่ใช่กลีบค่ะ ตรงมุมนะคะ ให้สวยงามค่ะ เท่าๆกันตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ บีบบีบบีบ นะคะ เพื่อให้ทรงเขาสวยค่ะ ตรงนี้ก็เก็บเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปแล้วก็จัด ตรงมุมของ เปลือกไปด้วยนะคะ เราก็จะทำให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ พอถึงเส้นที่8นะคะ เราก็จะพับไว้ก่อนเลยค่ะ พับแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาปลายค่ะ สอดเข้ากับ เส้นแรกนะคะ ที่เราทำ สอดเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้เราก็เก็บปลายเหมือนเดิม ตรงนี้เราให้บีบๆนะคะ บีบเขาแล้วก็พยายามดึงให้เท่าๆกันค่ะ จัดให้สวยงาม พอทำเท่าๆกันแล้วจะสวยค่ะ บางทีมันก็จะขึ้นมาสูงเกินไปนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ตอนนี้เราก็ได้ลูกเสาวรสผ่าครึ่งแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครมีริบบิ้นสีเหลืองลายจุดสีดำก็ยิ่งเหมือนมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกเสาวรสผ่าซีกของเรา